สวัสดีครับ ผมอยู่กับผมนะฮะดิวสเกะนะครับจากช่อง Choice Esports Thailand นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการลองเล่นเกมนะครับแล้วก็รีวิวเกมไปด้วยนะครับสำหรับเกม The Legend of Neverland นะครับเป็นเกมใหม่นะที่เพิ่งเปิดแล้วก็เปิด Open Beta แล้วเรียบร้อยนะครับผมก็เริ่มจากนะเลือกเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับก็นะในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับก็จะมีเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ นะครับทั้งหมดก็ เยอะแล้วนะฮะประมาณ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า แล้วก็ Error ครับ Network Error ครับเราก็ เข้าใหม่หรือเปล่าครับ ไม่เข้าหลอกหลอกนะฮะเป็นการลองผมตึกโป๊ะมีตึกโป๊ะด้วยนะฮะก็นะครับเราก็เลือกในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ก่อนนี่เลยเราก็ลองในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก่อนเลยนะครับอ่า เรามาลองสร้างตัวกันเลยนะครับ Neverland นะครับ ก็ฝากติดตามนั้นด้วยนะครับผมในช่องดิวสเกะแล้วก็ช่อง Choice Esports Thailand ของเรานะมีหลายๆเกมที่สนุกเลยกราฟิกสวยมากนะครับสไตล์อนิเมะ นะครับผม ก็ติชมกันได้นะครับถ้าข้อมูลผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเริ่มในการสร้างตัวกันเลยน่ารักมากนะฮะทรงผมนะครับมีปรับทรงผมได้นะฮะ นะเราก็ เลือกแต่งได้หลายอย่างมากครับผมนี่เปลี่ยนลูกกระตาไม่ใช่หลอกนะครับเปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนอะไรใบหน้า นะครับผม ชอบแบบไหนก็ลองเลือกดูนะครับ อ่านี่ก็น่ารักดีนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูนี่ตาตาเนี่ยผมอยากเปลี่ยนตามากเลย ปกติผมอยู่กับยายเลยชอบเปลี่ยนตาแฮ่ นี่แบบดุดุหน่อยนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ สไตล์ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาอ่ะนี่ปากก่อนปาก นะครับผม แล้วก็เลือกนะครับในส่วนของส่วนสูงได้นะครับผมนะเอาตัวสูงตัวเล็กเอาตัวเล็กได้ไหมตัวเท่านี้เลยได้ไหมนี่ไงเป็นคนแคะนะฮะอันนี้ก็น้ำหนักนะฮะน่าจะอ้วนหน่อย นะครับผม นะในส่วนของสูงน้ำหนักอันนี้ครับผมเสื้อผ้าครับอันนี้มาในชุดแบบทดลองนะครับผมเป็น ชุดลองนะให้เราลองใส่ก่อนนะครับไม่ใช่ชุดจริงๆนะไม่ใช่เข้าไปแล้วจะมีแบบในนี้เลยนะครับเหมือนในเกมแบบนี้เลยนะฮะ เราเป็นชุดให้ลองอาชีพต่างๆก่อน นี่ครับผมแล้วก็มาดูต่อฮะเป็นสีนี่ครับผมเกมนี้เขาให้เลือกแต่งได้ทั้งสามสีเลยนะครับลองสังเกตดูนี่เป็นเป็นสีแดงก็ได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนได้สามเฉดเลยอาจจะเป็นแดงแดง อ่าแดงแดงแดงได้ไหมแดงแดงส้มโอ้โหนี่หลงจีดมากเลยผมไม่ใช่สไตล์นี้ของผมจะเน้นเป็นชาวร็อกนะฮะมันก็ต้องเป็นดำนะครับผมนี่ฮะเราเลือกเปลี่ยนขอบสีกางเกงได้นะครับเปลี่ยนส่วนต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นสีดำก่อนนะสักครู่นะผมชอบสีดำมากเลยผมเป็นคนเทาๆนะครับปกติ อ่าเห็นไหมดูเท่แล้วผมสีเขียวด้วย รองเท้าเห็นไหมครับนี่เลือกได้นะครับ costume นะอันนี้ชุดนี้นะครับส่วนละครตัวนี้จะอยู่ในตัวละครเลยนะครับถ้าเราเลือกนะกด confirm ไปแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยตั้งชื่อนะครับเขาให้ไปตั้งชื่อภายในเกมนะฮะ ใช่ไหมครับนี่ผมน้องชายผมเองนะฮะฝากติดตามด้วยนะจะดูในช่อง Choice Esports นะฮะ confirm เลย ครับแล้วเราก็มาลอง control กันนะฮะ ในส่วนของการ control นะฮะ ก็ นะครับผมคลิกเดินนะครับผมนี่นะฮะชื่อยังไม่มานะครับยังไม่ตั้งนี่เข้าไปก่อนฟิง
ここがどんな世界か
เขาบอกว่าเอาโมโกโตมาริกเตะ
聞いたことがあるでしょう。
นะครับผม อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่โลก
その話は
นะครับผมมาจากทูมันนี่ไม่ใช่นะครับผม
本当だと思っている。
อ่าเราข้ามไปโหลดกด skip ข้ามไปเลยก็ได้นะครับผมถ้าใครไม่ชอบดูเนื้อเรื่องนะ
マジかよ。
อย่างผมไม่ใช่สายเนื้อเรื่องนะเพราะผมเป็นพวกเล่นเกมแล้วก็จะเบื่อง่ายตั้งชื่อกันก่อนนะฮะแน่นอนครับ
名前くらい先に名乗ってくれよ。
ดิวสุเกะนะฮะ H U K E น่ามีเครื่องหมายจังงึด้วยนะฮะเขาเรียกว่าเครื่องหมายอะไรเอ่ยใครรู้บอกผมด้วยแล้วกันนะฮะ ดิวสุเกะ นะแล้วเราก็กด confirm ไปโอเคนะครับ อ่าโอเคก่อนเราค่อย confirm นะครับอันนี้ผมทำใน พี ซี นะเล่นใน พี ซี ครั้งแรกซ้ำนะครับผมหลอกนะ อ๋อครับผม อ๋อเขาน่าจะห้ามใช้เครื่องหมายนะฮะผมก็ขออภัยด้วยนะครับใช้เครื่องหมายไม่ได้เนาะเกมนี้ จริงๆเราตั้งเป็นชื่อภาษาไทยได้นะครับเกมนี้นะว่าแล้วผมเปลี่ยนเลยดีกว่านะเป็นชื่อภาษาไทยนะเพราะผมจำได้ว่าตอนตั้งชื่อภาษาอังกฤษอะแล้วฟอนต์มันจะตัวใหญ่ๆนะมันจะไม่ค่อยสวยผมแนะนำว่าตั้งเป็นภาษาไทยเลยนะครับแล้วฟอนต์ภาษาไทยในเกมนี้เขาสวยมากนะ ดิว ซูเกะนะครับผมหาซอโซ่ไม่เจอครับตอนนี้ อ่ะดิวซูเกะ นะครับผมแล้วก็โอเค อ่าแล้วก็ confirm ไปนะครับผม อ่าเดี๋ยวลองดูนะว่าฟอนต์ในเกมเขาสวยขนาดไหนเห็นไหมนี่ขนาดฟอนต์ตัวละคร ครับฟอนต์ตัวละครที่เขาอยู่ตรงนั้นนะก็ค่อนข้างน่ารักมากนะฮะอนิมงอนิเมะ สวยนะครับ เราเข้าไปดูระบบเกมกันต่อเลยนะฮะ ก็ค่อนข้างจะ ยากนิดนึงนะฮะผมก็ เดินเบี้ยวๆหน่อยนะฮะขออภัยด้วยแล้วกันปึ๊บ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 เข้าไปไม่ได้ว่ะปึ๊บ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 นี่เป็นแสงสุดท้ายนะครับ จากพี่ตูนมันดิสแลมหรือเปล่าไม่รู้นะเราก็กด skip ไปเลยนะครับสำหรับคนไม่ชอบเนื้อเรื่องก็ นะ ต่อไปด้วยนี่ครับผมเข้ามาแล้วกราฟิก อลังการงานสร้างสไตล์อนิเมะนะใครชอบเกมน่ารักใสๆนะผมเป็นคนชอบเกมอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะแต่ว่าชอบได้แป๊บเดียวนะเดี๋ยวผมก็เบื่อนะฮะผมเล่นเกมอะไรไม่ค่อยได้นานนะฮะ เอาละครับผม อันนี้นะครับเขาให้เรามาทดลองอาชีพก่อนนะครับยังไม่ได้เลือกนะไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้เขาจะให้เราทดลองอาชีพนะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ มีทั้งหมด สี่ อาชีพด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเดินเข้าวงก่อน นี่อาชีพดาบนะครับ แล้วก็เลือกชุดเนี้ยเราไม่ได้ได้เลยนะ ไอชุดเนี้ยเราต้องเป็นอาชีพนั้นก่อนนะครับ แล้วพอเลเวลหกสิบ เจ็ดสิบเงี้ยเราถึงจะได้นะครับผมนะมันจะอีกนานเลยครับกว่าจะได้ชุดนี้นะเท่าที่ผมจำได้นะครับ แล้วก็นี่ดาบครับก็ยังวนดาบอยู่แล้วก็ดาบไปอีกทีนึงไม่ดาบอีกทีนึงอ๋อไม่ใช่นะฮะไปอื่นบ้าง อันนี้เป็นอาชีพดาบนะครับ นี่ครับผมธนูนะส่วน accessory นะครับเขาเรียกว่าอะไรอะ stat ต่างๆนะครับผม ability ใช่ไหมฮะ ability นะครับเขาก็จะบอกให้ในช่วงของเข้าเกมก่อนนะครับ อันนี้อาชีพที่สองนะครับเป็นอาชีพนักธนูนะน่ารักมากนะครับ ใสๆนะเอาน้องชายผมออกก่อนนะเดี๋ยวมองไม่เห็น skill เขานะครับ แล้วเราก็ลอง skill ได้นะเนี่ยลองลอง use ได้กดใช้นะฮะอ่ากดยิงนะครับ skill สวยนะฮะนี่ธนูนะครับ ธนูนะครับ ตอนผมเคยลองเข้าไปเล่น พี วี พี อ่ะรู้สึกว่าจะได้เปรียบค่อนข้างได้เปรียบเลยนะ เพราะว่ามันมี skill ล็อกด้วย skill จับ อันนี้เขาจะถามนะครับว่าคุณจะนะ ลองเป็นอาวุธนี้เลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าเรายังไม่โอเคเราก็ออกมาก่อนนะครับ แล้วเราก็ลองเดินไปอีกนะเหลืออีกสองอาชีพเท่านั้นเองนะครับ อันนี้นะเป็นอาชีพของนักเวทนะครับโหถ้าเป็นผู้หญิงนี่ชุดน่ารักมากเลยนะ ผมไม่น่าเอาหมวกสีเขียวมาเลยไม่เหมาะเลย อ่าอันนี้นะครับ แล้วก็อาชีพสุดท้ายครับผมนะนักธนูหรือว่า gunner นั่นเองนะครับ นี่ชุดหล่อมาก ชุดสีน้ำตาลเห็นไหมมากับหมวกสีเขียว เห็นไหมครับโอ้สวยงามนะครับอลังการน่ารักมาก จริงเหมือนจะปรับมุมกล้องได้ด้วยนะครับ ให้มันไกลกว่านี้นะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูในเกมนะครับว่ามันได้ไหมนะฮะยิงแล้วกด skip ไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากลองนะ ตรงนี้เสียเวลา เพราะว่าตรงนี้ยังไม่ใช่หน้าที่เลือกตัวละครนะครับอ่ะเราลองฟิงไปทดลองก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวค่อยข้ามอ่ะเอาลองเป็นอาชีพ gunner แล้วกันนะครับ วันนี้นะ เอาแล้วครับมังกรปีศาจสัตว์ประหลาดศาสตร์ร้ายนะครับ มา แล้วก็ยิงสู้กับมันอิชอิชอิชอ่าสู้กับแมงมุมได้นะฮะกี่อ่ามาอีกตัวครับ เราก็สู้ไปนะ เพื่อฝึกซ้อมนะเผื่อบางคนนะอยากลองใช้ skill นะครับ skill นะครับ ในส่วนของ skill นะ ก็มี skill ulti อยู่นะครับแบบหนึ่งนะอ่าครับผมบอสมาแล้วอ่ากด skip เลยแล้วกันนะ ผมข้ามไปแล้วนะฮะไม่สู้แล้วนะ เมื่อกี้เป็นทดลองนี่ครับผมเข้าในตัวเกมนะครับ จริงก่อนอื่นเลยนะ ถ้าใครไม่เก่งภาษานะ ผมแนะนำนะเปลี่ยนภาษาก่อนเลยนะครับ เข้าไปที่ตั้งตรงนี้นะครับ ด้านบนนะครับ ตั้งค่านะครับ setting นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ language นะครับ เพื่อเปลี่ยนภาษานะมีภาษาไทยด้วยนะที่ผมบอกเลย แล้วก็เดี๋ยวดูนะครับ น่ารักมากในส่วนของภาษาไทย แล้วก็หลุดครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าใหม่อีกครั้งนะ เข้าใหม่อีกครั้งนะ เพื่อรีนะโอ้ขออภัยด้วยนะครับ หลุดอีกแล้วเข้าใหม่นะอีกรอบนึงหลุดยาวเลยวะเนี่ย สร้างตัวละครใหม่ไม่เอานะ เอา เปลี่ยนภาษาเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าเปลี่ยนภาษามันอาจจะหลุดใหม่ครั้งหนึ่งนี่ครับผมแล้วกลับเข้ามาได้ครั้งหนึ่งนะฮะ นี่เห็นไหมแล้วฟอนต์ดูดิ ดูฟอนต์เขานะ ไม่มีหัวสไตล์ เท่ๆวัยรุ่นเล่นกันนะฮะ นี่ดิวสเกะนะครับผมลองคลิก ดูตาม quest อ่าอะไรเงี้ยเกมนี้นะเป็นเต็มเป็นเต็มอะไรล่ะฮะเป็นเกมนะ auto quest นะครับผมเราสามารถกดคลิกนะครับ แล้วมันก็จะเดินได้เลยนะครับ เป็นตาม quest นะฮะอ่ะอันนี้คือเอลนะครับ เปิดระบบเอลนะเกมนี้ก็คือจะมีในส่วนของตัวเอลนะฮะนี่เอาไว้เลี้ยงนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ นี่นะผมจะพยายามพูดให้เร็วนิดนึงนะเพื่อจำกัดเวลานิดนึงนะครับ เดี๋ยวคนดูเบื่ออย่าเพิ่งเบื่อกันนะนะในส่วนของเอลนะครับเราก็คลิกไป นะเป็น auto quest สบายเดินสบายนี่ปรับมุมกล้องได้ด้วยให้มันปรับมุมไกลกว่านี้ได้นะครับ แต่ว่าเอาตรงว่าผมทำไม่เป็นนะตอนนี้นะครับ
暗闇であろう
ข้ามไปก่อนแล้วกันนะ ผมไม่ถนัดใช้เอ้ level up แล้วเห็นนะ
私の心は光を向いている。
ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เดินไปอย่างเดียวเลย แต่ไม่ใช่ไม่ต้องทำอะไรเลยอย่างนั้นฮะ เดี๋ยวมันก็จะมีให้เรา กดตีกดต่อยบ้าง แล้วก็ มีในส่วนต่างๆที่ ต้อง เวลาลง dungeon อ่ะมันไม่สามารถ auto ได้นะครับ auto ได้แต่มันไม่หลบศัตรูนะครับ มันก็จะยากนิดนึงนะครับ นี่นะดิวสเกะนะ ลองนี่นะครับ อันนี้คือฉากเลือกตัวละครของจริงนะครับผมมาในส่วนของนี่ครับผมนะ Gladiator นะครับผมเป็น damage กับเคลื่อนที่เร็วนะครับ จริงๆแล้วผมลองนะ Gladiator นะ ผมไม่ชอบเล่นนักดาบอาชีพอะมันดูแบบธรรมดาบ้านๆอะกงกงอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย เอ่อพอผมเคยเลือกอาชีพนักดาบแล้วมัน สวยมากอะท่าฟงท่าฟันอะไรต่างๆอะไรเงี้ยดูดีมากๆเลยนะฮะก็เป็นส่วนของ damage แล้วก็เคลื่อนที่นะ จะโหดหน่อย อันนี้ครับผมนักธนูนะเมื่อสักครู่นะ หัวสีเขียวเลยนะครับผมเหมาะกับ ผมทรงผมที่ผมเลือกมานะ อยู่รอด damage นะ ขอบเขตเคลื่อนที่นะครับ ตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็นี่ครับผม นักเวทครับผม เห็นเขาบอกว่านักเวทนะมี skill ใบ้ด้วยนะครับ ในส่วนของนักเวทนะมี skill ใบ้ skill ล็อกต่างๆนะค่อนข้างจะ เอาเอาเรื่องนะโกงเปล่าไม่รู้นะ แต่ผมก็คิดว่าน่าจะโกงนะฮะ อันนี้ก็เป็นอาชีพของ gunner นะครับผม damage รุนแรงนะเคลื่อนที่เร็วนะครับผมประมาณนี้อ่ะผมขอเลือกเป็นในที่ของส่วนของ อ่า gunner แล้วกันฮะ เอเลือกยังไงนะ อยู่ด้านล่างหรือเปล่าฮะ ลองคลิกดูซิตึกตึกไม่มา Enter ก็ไม่ไปทีมงานครับช่วยช่วยหน่อยได้ไหมปลดเลือกตัวไงอ่ะ โอ้ อ่านี่ไงยืนยันการเลือกครับผมมาแล้ว อันนี้เลือกไม่ได้อ๋อ ขอโทษด้วยครับ นี่นะ บอกไว้ก่อนเลยนะผมใครที่ยังโง่งึงเหมือนผมนะ อยากจะเล่น Gunner นะมาเล่นไม่ได้นะครับ เห็นไหมเขาบอกว่าต้องเปิดอุปกรณ์นะ ก่อนนะครับถึงจะเลือกได้ เพราะฉะนั้นนะเราก็ยังอดเล่นอยู่นะในส่วนของ Gunner นะครับก็ต้องเลือกในส่วนของ mage นักธนูแล้วก็นักดาบ อ่ะลองนักธนูกันแล้วกันนะ เราไม่เคยเล่นนะฮะเรามาลองนักธนูกันแล้วกันนะฮะ ไปนะรับ quest ต่างๆนะครับ อาชีพเมื่อกี้เมื่อสักครู่นะครับ มีบอกการแพ้ทางอาชีพด้วยนะครับ นี่แล้วเราก็ใช้ บี พี นะครับในการ ดูนะว่าใครเก่งใครโหดนะสไตล์ บี พี นะอะไรเงี้ยก็มีในส่วนของตรงนี้บอกนี่ไงมีชุด ผู้หญิงนี่นักดาบเป็นอาชีพนักดาบนะดูผมนี่ตัวกระต๊อกเดียวเอง ผมเลือกไซส์เล็กมานะฮะน่ารักสุดๆไปเลยนะฮะในส่วนของอาชีพนักธนูนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมเดิน quest นะครับจริงๆไม่อยากจะเดินอะเดินเดี๋ยวมันนานนะฮะเรามาอธิบายส่วนต่างๆก่อนเปิดได้ไหมเนี่ยโอ้ยังเปิดไม่ได้อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแล้วกันสักแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะนี้เขาให้ยิงเป้าก่อนนะในฉากแรกๆเลยนะครับ ยิงเป้าก่อนโดนแย่งยิงอ่ะ ให้ตายเหอะโรบิน มาริกาโนะมากครับผมยูสุเกะนะครับแล้วยิงคลิกยังไงฮะทีมงานรู้บอกผมด้วยนะฮะอ่าเข้าไปตีห้าตัวเราก็ตีแล้วนี่ครับผมเข้าไป เสร็จสิ้นแล้วโอ้โหเปิดระบบ skill นะครับ skill ก็ไม่ต้องดูอะไรมากหรอกจริงๆก็เหมือนทั่วไปนะครับเหมือนที่เกมอื่นๆที่เราเคยเล่นมา mobile ต่างๆนะนี่อัพ skill นะครับ อัพได้อัพเกรดกริ้ง อ่าขึ้นมาสวยๆเลยนะครับแล้วก็ไปดูต่อนะ นี่นะถ้าเดิน quest ปกติสบายนะอยู่บ้านเล่นสบายเปิดมือถือแล้วก็ เกมนี้นะฮะ มันมีอ่า auto EXP หมายความว่าถ้าเราไม่ได้เล่นอย่างเงี้ยเขาก็จะมี EXP ชดเชยมาให้เรานะครับตอบแทนค่า EXP มาให้ในแต่รายวันนะครับ ก็เดินต่อเนื่องครับ ปึ๊บเข้าไป บทนำหมูยาวแน่เลยฮะ หนึ่งนะอ่าแป๊บหนึ่งนะเอาไว้คร่าวๆพอแป๊บเดียวนะถึงเวลสิบอันนี้ก็จะเป็นเกรดนะครับในส่วนของ rank นะรับรางวัลนะครับเพื่อเปิดไอ้ไข่เนี่ยเราเอา สามารถเอาไปแลกนะครับในส่วนของอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะแป๊บหนึ่งนะฮะ เรียกว่าในส่วนของอ่า fairy ใช่ครับไอ้ไข่เนี่ยเมื่อกี้ที่เขาให้มาเนี่ยถ้าเราทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับเขาจะให้เราได้ในส่วนของ fairy นะครับเนี่ยห้าสิบห้าสิบห้าสิบนะได้ประมาณ เป็นพันๆอ่ะถ้าผมจำได้นะจะแลกได้สิบ สิบตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนของ fairy นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมเดิน quest ต่อก่อนอีกแป๊บนึงนะครับ สายหลัก หลักรอลิงนะไม่ใช่รอเรือนะผมมีรอเรือเข้าไปด้วยเมื่อสักครู่เราก็เดินต่อดิวสเกะเห็นไหมมีสัตว์ให้ขี่ด้วยเห็นไหมฮะโอ้เท่สุดๆไปเลยนะฮะ ดูต่อนะครับแป๊บนึงนะนี่รับ quest เราเดิน quest อย่างรวดเร็วได้ไหม ข้ามไปเลยแล้วกันฮะ นี่ก็ตีไก่ครับเรามีระบบนะทำอาหารนะครับในส่วนของเกมนี้นะทำอาหารได้นะครับนี่นะทำอาหารสายหลักนะเราคลิกรวดเร็วปึ๊บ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  ไปแล้วนะฮะแล้วก็จะให้สู้มันครับมันหวงไข่ครับมันเป็นอีกาหวงไข่ เราก็ต้องสู้กับมันเอ๊ะ อ่าแล้วก็ไม่ตายนาทีด้วยฮะไก่ถึกครับไก่เขียวนะเราก็ยิงธนูไปเฉยแล้วกัน นะมันมีท่าใบ้ครับผมจำไม่ได้ว่าน่าเป็น ulti หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะซึ่งเป็น skill ใบ้นะฮะ เราไปต่อครับในส่วนของการทำอาหารนี่ พี บี ก็จะขึ้นตัวเล็กน่ารักมากเลยอ่ะไม่มีใครทำตัวเล็กเหมือนผมเลยหินอันนี้นะครับจะเอามาใช้อัพในส่วนของเลเวล นะในส่วนของเอลนะครับนี่นะแล้วก็กดเลี้ยงดูเข้าไปนะครับมันก็จะอัปเกรดได้นะแล้วก็จะเปิดเอลนะครับจะทำการเปิดระบบ เอ ไอ ต่างๆนะในทางด้านของตรงเนี้ย แบบหนึ่งนะครับอ่านี่ก็ในส่วนของห้องแต่งตัวนะครับ นี่ก็เลือกได้นะดาบ ต่างๆนะครับ ชุด นะครับ เหรียญนะนี่เงินนะเงินจะให้มาค่อนข้างเยอะมากนะจำนวนเงินเยอะมากนะครับไม่ต้องกลัวอดเลยนะเล่นเกมนี้นะฮะ ดูต่อนะครับ อ่าเห็นไหมบรรลุแล้วสายหลัก Origin เราก็เข้าไปรับรับเหรียญมานะครับนี่รับรางวัลมานะฮะ สี่ทุ่มแล้วบอกด้วยนะทีมงานนะ ฮะ ทำจริง หรอโหเร็วจัง เพิ่งจะสี่ทุ่มนะฮะเหมือนทีมงานรีบกลับบ้านหรือเปล่าครับ แป๊บนึงนะแป๊บนึงจะจบแล้วครับเหมือนทีมงานทุกคนรอผมนะฮะแล้วก็อ่าไม่รีบแป๊บนึงนะครับในส่วนของการตรงนี้นะครับร้านอาหารคือเขาให้เราทำอาหารนะฮะในส่วนของเกลือนะ กินเกลือบ้านตาแปะไปนอนตูดแบะนะครับอะไรประมาณนั้นนะเราก็ซื้อเกลือนะเพื่อทำอาหาร นะเรามันก็จะอัปเกรดนะในส่วนของการทำอาหารนี่ผมซื้ออาหารก่อนแป๊บนึงนะครับ อ่าเราไปที่ร้านทำอาหารอีกครั้งนะครับผมหลอกนะครับไม่ใช่นะเราก็กดไปคือว่าปึ๊บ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  จะมาอยู่ที่นี่อย่างไรไปเออกดไปเลยนะครับแล้วเราก็ไป quest นะเราได้ quest แล้วนะครับในส่วนของการทำอาหารเราก็ กดเดินนะเดินทั้งวันนะครับแต่อย่างที่บอกนะเราเราไม่สามารถเดินอย่างนี้ได้ตลอดนะครับก็จะมีในระบบของการ ขุดนะขุดแร่ขุดเหมืองนะครับตีหินตีบวกนะครับของ tier ต่างๆนะเดี๋ยวผมกดเปิดดูก่อน นะ นี่ผมตัวเล็กนักธนูเท่มากเลยอะน่ารักไม่ไหว แล้วก็ไปดูนะครับส่งมอบ นะตรงนี้นะฮะ ว่ายน้ำกลับไปส่งมอบนะฮะ โอ้เล่นกันนานเลยนะ กดข้ามได้ไหมปื๊ดแบบว่าเป็นจรวดอย่างเงี้ย ให้มันเร็วขึ้นนะครับอ่ะดูกันต่อนะครับท่านลุง นะส่งอาหารนะตรงนี้นะตามนั้นนะผมจะพยายามไปให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อแค่อธิบายตัวเกม นี่ครับผม ในส่วนของการผลิต เห็นไหมครับทำอาหารเห็นไหมครับแล้วก็สร้างจะสังเกตได้ว่ามีการสร้างหลายอย่างผลิตภัณฑ์นะครับหลอมเห็นไหมฟื้นฟูคริสตัลนะครับทำอาหารแต่เรายังไม่ได้เปิดนะครับเราเปิดแค่ในส่วนของไข่ดาวก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเราทำได้แค่ไข่ดาวก็ทำไข่ดาวกินไปก่อน นี่ต้มต้มต้มก็จะผ่าน quest อ่ะประมาณนี้เห็นไหมเปิด quest ไข่ดาวแล้ว นะครับแล้วก็ไปกันต่อฮะเดินต่ออีกนิดนึงนะครับ อีกไม่ไกลจะถึงจุดหมายแล้ว นะครับ นี่เห็นไหมก็จะมีระบบเพิ่มมาแล้วแป๊บหนึ่งนะ
忘れがたいのは
เปิดไม่หมดนะครับ
いい記憶ばかりではない。
อ่านี่ในส่วนของเอลนะครับ อธิบายก่อนนะในส่วนของเอลนะตรงนี้นะครับก็เห็นไหมอย่างที่ผมบอกเปิดระบบอัปเกรดเอลนะครับ เลี้ยงดูเอลนะครับ นะอันนี้ก็คือเราสามารถเอาหินนะมาใส่ตรงนี้แล้วก็กดเลี้ยงดูนะครับเป็นที่ผมเคยบอกไป ไปต่อฮะใกล้แล้วนะตู้เสื้อผ้านะครับเราใส่ชุดใหม่แล้วนะครับตอนนี้นะวิธีกดเข้าไปตู้เสื้อผ้านะฮะ เราตรงนี้นะครับจะมีแจ้งเตือนตลอดว่าเราควรจะทำอะไรบ้างนะครับในเกมนี้นะเนี่ยเราเลือกดูได้เลยมันจะแจ้งเตือนแล้วก็บอกเราตลอดว่าเราควรจะทำอะไรบ้างเนี่ยอย่างเงี้ยอัปเกรดอุปกรณ์อะไรต่างๆนะผมไม่ทำนะฮะผมจะทำ quest อย่างเดียวนะครับเอามันบังคับว่ะทุกคน นี่ไงเอาบังคับให้ใส่ชุดใหม่นะครับปลดล็อก ปิ้งตู้เสื้อผ้านะครับก็เปลี่ยนชุดนะครับเลือกชุดได้ชุดนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นชุด ในส่วนของชุดแฟชั่นเฉยๆนะฮะไม่ได้ อะไรมากมายนะครับ
忘れがたいのは
ต่อฮะย้อมสีอ่าเกมนี้นะครับเรา
いい記憶ばかりでは。
จะใช้การย้อมสีเสื้อผ้านะครับโดยการสุ่มนะผมจำได้นี่เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันว่าเราจะได้ชุดสีอะไรนะครับเราเลือกชุดก่อนตรงนี้ปุ๊บ กดย้อมสีปุ๊บ นะครับแล้วเราก็เลือกนะโดยการนี่แล้วเราก็เลือกนะว่าจะเอาไว้ตรงไหนนะครับแต่นี้เขาบังคับว่าให้เป็นสองแล้วกดย้อมสีฮะอันนี้อันนี้ <laughs> เอาชี้จอเฉยอันนี้คืออุปกรณ์ย้อมสีนะฮะนี่ผมได้สีเขียวโอ้โหพอดีชุดหล่อเท่เก๋เลยนะฮะ อ่าเห็นนะเขามีสัตว์เลี้ยงกันด้วยสัตว์เลี้ยงพวกนี้นะครับสามารถย้อมสีได้เหมือนกันนะครับเราเอาไปย้อมสีได้เลยนะครับไปที่โรงผ้าโรงเตี๊ยมอะไรก็ว่ากันไป นะ จริงๆแล้วมันคือไอตัวย้อมสีเมื่อกี้แหละ ใกล้แล้วนะเดี๋ยวผมเปิด ไปแค่นิดเดียวนะไปแค่ถึงเปิดระบบของแฟรี่ได้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็จะหยุดคลิปไว้ประมาณนี้นะครับ skill ต่างๆอันนี้เป็น skill หลบหลีกนะครับผมเอาไว้ใช้หลบหลีกศัตรูได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ จริงๆแล้วมันก็นี่นะปุ่ม auto อยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นปุ่ม auto นะครับ อ่าเดินสักครู่นะฮะ skill ต่างๆนะกดได้นะครับยิงได้
声に耳
นะครับกดข้ามไป อ่านี่ก็จะให้ลองนะเหมือนจบ quest นี้ก็จะได้อะไรต่างๆเนี่ยนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมพยายามไปให้เร็วที่สุดกดข้ามเลยแล้วกันนะครับ เราแค่จะมาแนะนำเกมแล้วก็รีวิวนะฮะอะไรต่างๆที่มันไม่สำคัญนี่ไงมาแล้ว fairy ผมนะครับมีตัวช่วยเข้ามานะครับ อ่า เดี๋ยวผมสู้กับมันก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ ตายไม่ตายตายแล้ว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 นะครับในส่วนของ fairy นะครับกดข้ามได้เลยไหม นี่ไงกดข้ามได้เลยนะครับเห็นไหมครับ นี่เปิดแล้วนะครับผม Flower Fairy นะครับผมก็เปิดในระบบของ Fairy แล้ว Fairy นี้นะครับก็จะมีให้เราเลือกนี่นะถ้าเราจะสุ่มไข่นะครับสุ่มเนี่ยตอนนี้มีอยู่สี่ร้อยที่ผมบอกอะแต่เกมนี้นะครับได้ไข่ง่ายมากนะผมเล่นไปประมาณเลเวลยี่สิบนะครับเราก็จะได้ในส่วนของไข่ตรงนี้มาเพื่อเปิดนะกาชาปองตรงนี้หรือว่ากาชาตรงนี้นะครับแล้วเราก็กดเปิดอ่ะลองอันเดียวก่อนแต่แนะนำนะครับกดเปิดสิบอันเลยนะครับมันจะมี monster ดีๆมาให้อันนี้นะอันนี้ผมแอบบอกนะครับ ตัวเนี้ยได้มาอยู่แล้วนะครับผมได้มาฟรีเปิดยังไงก็ได้ตัวนี้มาคู่กันนะครับผมผมได้ตัวนี้ตลอดนะในตอนแรกนะครับ อ่ะทีนี้ เรามาดูอ่ะนี่เขาบังคับนะครับแป๊บนึงนะฮะ อ่ะนี่ครับผมเปิดแล้วนะครับ Flower Fairy Fairy นะครับค่อนข้างสำคัญมากนะครับต่อการเล่นเกมนี้นะเพราะว่านะครับจะมี Fairy ต่างๆนะในส่วนของธาตุ Fairy ต่างๆนี่เราก็หยิบ Fairy มาใส่นะครับเห็นไหม เอา Fairy เข้ามาใส่ก็จะเพิ่มในส่วนของ บี พี นะครับเราสามารถจัดเรียง Fairy ได้นะครับเรามี Fairy สักสิบตัวเนี่ยเราก็เลือกใส่ได้สองตัวแล้วก็แถมเนี่ยมันจะเปิดให้ตัวละครสามสิบห้า หกสิบ เจ็ดสิบนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็จัดทีมได้เวลาเราไปเข้า พี วี พี นะครับมันก็จะสามารถจัดไว้ได้นะตรงนี้นะครับ อ้าวไปต่อนะครับอีกนิดนึงนะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะ อ่าครับผมอันนี้ดับไฟเฉยๆไม่มีอะไรครับกดค้างไว้แล้วมันก็จะตีดับไฟนะเล่นใน mobile น่าจะคล่องกว่านะฮะถ้าใครถนัดทาง mobile นะฮะก็ก็จะดับกองไฟนะครับอันนี้นะ หนึ่งนะฮะอ่าดับไฟดับไฟดับอีบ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 ีตีไฟตีไฟตีไฟหน่อยตีไฟหน่อยไปดูต่อครับอีกนิดนึงนะ ดับไฟดับไฟดับไฟวิบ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  อ่าไปต่อครับเพื่อนนินทาเรื่องสายไอ้นี่อยู่นะ แล้วผมนี่ครับผมหลอมรวมนะไอจุดนี้นะมันคือหลอมรวมนะหลอมรวมพวก ในส่วนของ fairy นะครับอันเนี้ยเท่ากับว่าเราได้ fairy ตัวนั้นมาเลยนะถ้ามีครบหกสิบนะครับเราก็จะได้ fairy ตัวนั้นมาเลยนะเดี๋ยวผมจะอธิบายข้อมูลให้นิดๆหน่อยๆนะคร่าวๆเห็นไหม fairy นะครับถ้าเรามีครบเรามาตีบวกกัน นะครับนี่แล้วก็เลื่อนขั้นไปนะครับกดตกลงฟิงเห็นไหมเลื่อนขั้น fairy มาได้แล้วนะครับโอ้น่ารักเท่เก๋อลังการอ่ะนะครับในส่วนของตัวละครนะประมาณนี้นะครับผมที่ผมบอกไปอ่ะผมอธิบายระบบอีกแป๊บหนึ่งตรงนี้ก็เลเวลนะครับผมนี้ fairy นะครับเวลาเราจะไปอัพเลเวล fairy เรากดเข้าตรงนี้ นะครับผมนี่แล้วก็กดอัปเกรดนะครับเวลาอัปเกรดผมบอกกันเลยนี่มี skill ulti ด้วยเวลา fairy อ่ะพอเราอัพ skill ulti เสร็จใช่ไหมจนเต็มอ่ะมันก็จะเหมือนมีแบบว่าท่ามันก็จะอลังการนะครับเขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะ skill มันก็จะอลังการแบบว่า เป็นแบบอีกฉากหนึ่งเข้ามามาเพิ่มนะฮะอะไรอย่างนี้นะมีอีกฉากเข้ามาเพิ่ม เนี่ย fairy ก็จะสำคัญมากนะมีได้สองตัวนะก็จะบินคู่กันนะในส่วนของ fairy นะครับก็อ่ะเนี่ยประมาณนี้นะผมเปิดให้ดูก่อนเมาส์ผมหายครับ แป๊บนึงครับทีม อ่าผมก็เพิ่งครั้งแรกนะผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะอยากให้ทำต่อก็ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะ Choice Esports กับดิวสเกะนะจ๊ะ นะครับผม แป๊บนึงนะครับ มีคนแกล้งอ่ะแล้วผมอธิบายก่อนนี่ตัวละครอ่ะอธิบายแล้วพอแล้วผมไม่ไม่นี่นะจะได้ไม่เสียเวลาครับผมนี่ quest ครับตามนั้นนะรับ quest ปกติอิสระอันนี้ก็จะเป็นพวก quest dungeon ต่างๆนะ quest เยอะมากนะครับเกมนี้นะสนุกมากนะครับอันนี้นะอันนี้เหตุการณ์ขับไล่ก็จะมีแบบว่าให้เลี้ยงพวก รอเลี้ยงพวกไก่พวกช้างอ่ะไปให้จนจบนะอันนี้ทำคนทำกับกิลนะครับอันนี้นะในส่วนของตรงนี้นะครับผมแล้วก็นะเอาแค่นี้ก่อนในส่วนของการปลดล็อกเดี๋ยวยาวนะตัวละครเนี่ย เอช พี โจมตีปกตินะครับ เกินเติมค่าเราก็ดูในส่วนของ บี พี เป็นหลักเนาะปกตินะครับ นี่ skill นะครับ อ่าอันนี้นะแล้วก็มีในส่วนของ ดำรงชีพดำรงชีพดำรงชีพคือนะการเมื่อกี้ที่บอกนะครับในส่วนของคู่มือขุดเหมืองต่างๆนะการอัพต่างๆนะฮะ แล้วก็ดูนี้ อันนี้ก็คือ fairy เลื่อนขั้นครับผมแยกชิ้นส่วน fairy ได้ reset fairy ได้นะครับเผื่อใครอยากลองโหลดมาเล่นนะผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมแล้วก็เบื่อง่ายนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนอะไรใหม่ๆตลอดอันนี้ลำดับครับ ranking นะฟา fairy guild นะฮะกิลต่างๆนะครับผมมีอยู่ตรงนี้หมดแล้วนะครับดำรงชีพตู้เสื้อผ้าจริงๆมีระบบอีกหลายๆอย่างเลยที่ยังไม่ได้เปิดนะครับอยากอธิบายมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวเวลามันจะเลยเถิดเกินไปนะครับก็เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนส่วน skill นะครับก็จะจริงๆก็อัพอัพได้หมดเลยนะในส่วนของ status ตรงนี้นะเพื่อเปิดใช้นะใช้งาน นะเปิดใช้งานท่าต่างๆนะครับในส่วนของ skill นี้ นี่ สวยไหมแล้วก็จริงๆเนี่ย fairy อ่ะมันมีหลายหลายตัวมากนะแป๊บนึงนะผมหาก่อนนี่ร้านค้า นะครับผมร้านค้าเพชร นะร้านค้าเหรียญต่างๆนะครับมีชุดชุดแบบว่า costume เนี้ยเราสามารถตีบวกมันได้นะครับในส่วนของชุดต่างๆนี่หน้าของ fairy นะครับนี่อันนี้คือ fairy ที่เราเปิดแล้วเราจะได้นะครับเนี่ยอัญเชิญอันนี้ต้องเติมนะครับอันนี้ต้องใส่เติมหน่อยนะผมเล่นไม่เติมนะฮะไม่เติมก็แย่แล้วนะฮะแล้วก็อันนี้นะอันนี้เป็นของสายไม่เติมนะครับผมอัญเชิญมาได้เหมือนกันนะมีเทพสุ่มเอานะผมจำได้ว่าสิบตัวจะได้ตัวดีอะอยู่ประมาณตัวเดียว นะครับแค่ S เดียวเท่านั้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วมีอะไรอีกไหมเอ่ยอันนี้คืออะไรเอ่ยเอานี่ fairy นะครับไปแล้วนะอันนี้กระเป๋าอ๋อกระเป๋าของเราเปิดไปแล้วนะครับนี่เลือกได้นะอต่างๆนะครับ นี่ก็ quest เนี่ยที่ผมบอกรางวัลรับ quest ต่างๆนึงก็มีในส่วนของระบบอย่างที่บอกอ่ะมีในส่วนของ dungeon ต่างๆไว้ถ้าคนดูชอบใจนะมาดูเยอะมาเลยผมก็จะทำต่อนะฮะแต่ถ้าไม่ดูแล้วผมก็ไม่เอาแล้วนะครับผมก็มาประมาณนี้ก่อนนะในการรีวิวเกมนะครับเกมนี้ก็ นะน่ารักนะภาพการ์ตูนสวยๆมากๆเลยจริงๆผมจะเลื่อนให้ดูในส่วนของ นะเจ้าหัวหำของมันนะครับแต่เราคงมองไม่เห็นหรอกนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของเกม นะครับ โอเค นะครับผม อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้นะถ้าใครก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันแล้วก็ติดตามเกมนี้ด้วย The Legend นะครับ of Neverland นะครับผมฝากติดตามด้วยแล้วกันนะก็ใครเผื่อใครอยากเล่นเกมน่ารักสไตล์ MOBA นะเล่นกับเกมนี้นะครับเล่นกับเพื่อนๆได้นะ พี วี พี เป็นตี้นะครับมันจะมีสร้างตี้นะแบบ auto นะครับ แบบ auto auto party หรือว่าเป็นเลือกชวนเพื่อนเข้ามาเล่นได้นะครับประมาณนี้อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเกมนะ อ่า Legend of Neverland The Legend of Neverland โอ้พูดชื่อเกมเขาก็ไม่ถูกประมาณนี้นะครับเผื่อใครอยากเล่นนะอยู่อยู่ mobile เล่นได้ทั้งวันนะไม่มันไม่ได้แบบว่าเล่นต้องเล่นตลอดเวลาอะไรเงี้ยเผื่อเราแก้เบื่อนะครับก็ไปเรื่องเก็บ quest ได้เผื่อใครชอบสไตล์อนิเมะครับผมวันนี้ผมดิวสเกะครับผมลาไปก่อนเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับเลยครับ ทีมงานครับสวัสดีครับ ผมครับ